สวัสดีวันที่ 17 พฤษภาคมนะคะ ข่าวเรามีไม่เยอะวันนี้เราก็จะไปอ่านกันนะคะ กระแสของนักต้มตุ๋นพันล้านนะคะ นักต้มตุ๋นผู้รักสถาบันและเทิดทูนสถาบันยิ่งชีพเลยนะคะ อ้างทำมาหาแดกไปงั้นนะ อย่างประสิทธิ์เจียวเกนะคะ เจียวก๊ก ช่างมันนะคะ ยันประสิทธิ์นะคะ เจียวเกเนี่ยทำไมกูชอบอ่านเจียวเกตลอดเลย เจียวก๊ก ไม่เกี่ยวข้องกับโครงการป๋าเปรมชี้ไม่เคยให้เข้าพบพฤติกรรมไม่น่าไว้วางใจ โอ้โห พอหมดค่าปุ๊บเนี่ย แม้แต่ความสัมพันธ์เก่าเนี่ยยังถูกลบเลยนะ ลบออกไม่พอแถมยังถีบด้วยมลทินนะคะ บอกว่าเอ้ยไม่เคยไว้ใจ ไม่เคยเข้าพบ ไม่เข้าพบยังไงภาพมันก็เห็นอยู่ว่าอยู่รดน้ำดำกระบาลอีตาเปรมอ่ะ ใช่ไหมก็พูดง่ายว่าไม่อยากจะให้มีมลทินกับตัวเอง แต่ก็เลยโยนมลทินให้อีตาประสิทธิ์ไปซะงั้นนะจ๊ะ ซึ่งอีตาประสิทธิ์กระแสการถูกทิ้งและการถูกถีบส่งเนี่ยเยอะมากตอนนี้นะคะ เพราะว่าคือเขาออกตัวแบบเป็นผู้รักสถาบัน เป็นผู้ปกป้องสถาบัน เป็น IO ที่สร้างขึ้นมาเพื่อสถาบันทำให้ไอ้พวกติ่งสายกราบทั้งหลายเนี่ยยกย่องเทิดทูนอย่างหนักมาก เพราะตอนนี้ก็เงิบเงิบเงิบกันไปตามๆกันนะคะ ทิ้งตัวออกมาแทบจะไม่ทันเลยนะคะ พวกที่อ้างว่ารักสถาบันนักหนาในพวกนี้หาแดกกับสถาบันล้วนๆเลยนะคะ เชื่อนะคะ เพราะมันได้ผลประโยชน์จากการเทิดทูนสถาบันนั่นเองนะคะ พวกรักไม่จริงพวกตอแหลนั่นเองนะคะ เพราะพวกกลุ่มที่รักสถาบันจริงๆเนี่ยเขาจะไม่ออกตัวขนาดเนี้ยนะมันเวอร์เกินนะคะ เป็นไงอ่ะไปดูข่าวหนึ่งอีกข่าวหนึ่งนะคะ น่าเป็นห่วงมากเลยนะคะ สุวรรณภูมินะคะ เปิดข้อมูลช็อกเลยนะ คลัสเตอร์นะ สุวรรณภูมิพนักงานในท่าอากาศยานติดโควิดแล้ว 105 รายนะคะ เป็นไง เป็นไงเนี่ย ส่วนมากก็อยู่ในกลุ่มแบบว่างานดีผู้ดีทั้งนั้นเลยนะคะ เป็นไงคลัสเตอร์ที่ใหม่ก็คือสุวรรณภูมินะคะ โอ้ตายเจ๊งแล้วเจ๊งอีกนะคะ สุดยอด ไปดูอีกข่าวหนึ่งนะคะ ข่าวนี้คุณหนุนเป็นอะไรที่แบบว่ากูงงมากเลยอะ่ะ คือประวิตรเชิญชวนฉีดวัคซีนช่วยชาติมอบธรรมนัสระดมสสบริการประชาชนนะ ก่อนหน้านั้นเนี่ยประวิตรเคยบอกว่า เอ้ยฉันไม่ฉีดฉันแก่แล้ว ถ้าตายแล้วทำไงอย่างเงี้ย คือต่อต้านวัคซีนจนกระทั่งโดนดราม่าเอาว่ามึงไม่ฉีดแล้วกูจะฉีดทำเหี้ยทำไมไหมแล้วอยู่ดีๆนะตัวเองก็ประกาศว่าไปฉีดวัคซีนมาแล้วไม่มีผลข้างเคียงอะตอนไหนวะ หลักฐานก็ไม่มีภาพก็ไม่มีเฮ้ยแอบไปฉีดตอนไหนวะ คือมันพูดง่ายขนาดนั้นเหรอ และนี่ไม่ใช่แค่คนแรกนะคะ มีหลายคนนะคะ ที่อ้างว่าฉีดวัคซีนแล้วนะ แต่ไม่มีผลข้างเคียง ไม่มีภาพไม่อะไรใครอีกคนหนึ่งว่าชวนหลีกภัยนะคะ แล้วก็บอกว่าให้ประชาชนไปฉีด ก่อนอื่นที่จะบอกประชาชนไปฉีดนะ ช่วยโชว์ให้ดูด้วยว่าฉีดจริงหรือเปล่านะ ไม่ใช่ว่าอ้างว่าฉันฉีดแล้วนะอะไรเงี้ย คือไม่มีผลข้างเคียง เชื่อตายเลยคะ ขนุนนะไม่เชื่อแล้วคะ คนแรกว่าประวิตรกับชวนหลีกภัยฉีดวัคซีนจริงหรือเปล่านะคะ ย่องไปฉีดมีด้วยเหรอวะ มีแต่คนที่เขาฉีดแล้วเขาจะโชว์ให้ดูนะ ว่าฉีดแล้วนะ อย่างนั้นอย่างนี้นะ ประเภทย่องไปฉีดแล้วบอกว่าเฮ้ยฉันฉีดแล้วนะอย่างเงี้ย เฮ้ยมันง่ายขนาดนี้เลยเหรอวะ เออ งง อ่ะ ไปดูอีกข่าวหนึ่งนะ ศูนย์ปฏิบัติการนายกนะ PMOC ส่งเพลงแรปเชิญชวนประชาชนฉีดวัคซีน <laughs> โอ้กูขำ <laughs> เดี๋ยวโยฉีดวัคซีนโยโย่เฮ้ยคุยกูจะไปฉีดทำเหี้ยทำไม กูไม่อยากฉีดเรื่องของกูโห เฮ้ยขนาดนี้เลยเหรอวะต้องส่งเพลงแรปมาเชิญชวนประชาชนฉีดวัคซีนเฮ้ยเหมือนกับประชาชนกลัวไม่ไว้วางใจรัฐบาลส่งเพลงแรปมาอ้าวโยโย่กูจะไปฉีดวัคซีนโยโย่ มึงปัญญาอ่อนกันหรือเปล่าวะมึงปัญญาอ่อนกันแน่นอนเลยเหี้ยคนมันไม่มั่นใจมึงจะส่งเพลงเหี้ยอะไรมาต่อให้ส่งศิลปินที่กูชอบถ้ากูไม่อยากจะฉีดหรือกูไม่มั่นใจในวัคซีนนะกูก็ไม่ฉีดเผลอๆกูเกลียดศิลปินที่กูชอบด้วยซ้ำที่มายุยงให้กูฉีดทั้งนั้นที่กูไม่ไว้ใจวัคซีนนะ แม่งปัญญาอ่อนค่ะยืนยันค่ะ ไปดูอีกข่าวหนึ่ง อีกข่าวหนึ่งก็ ไม่มีอะไรนะคะอีกข่าวหนึ่งก็คือวอนหลายๆฝ่ายนะคะอันนี้ข่าวนี้ขนุนเขียนขึ้นมาเองเพราะว่าหลายฝ่ายเนี่ย ยุ ไม่ใช่ยุนะเชิญชวนให้ฉีดวัคซีนไม่ว่าจะเป็นฝ่ายประชาธิปไตยฝ่ายพรรคฝ่ายค้าน พรรคฝ่าย รัฐบาลเนี่ยเขาก็บอกฉีดเพื่อชาติฉีดก่อนฉีดอย่างนั้นอย่างเงี้ยฮะขนุนวอนเลยนะคะว่าไม่ว่าจะฝ่ายไหนนะคะขอร้องเลยนะคะ ก่อนที่จะออกมาเรียกร้องให้ประชาชนไปฉีดวัคซีนนะ พวกคุณไปฉีดก่อนแล้วกันนะอันนี้ขนุนไม่เข้าข้างฝ่ายไหนนะคะขนุนเข้าข้างตัวเองกับประชาชนที่เขามีความรู้สึกเหมือนกับขนุนนะคะถ้าขนุนอยู่เมืองไทยนะคะมีแต่ซีโนแวคนะกูก็ไม่ฉีดค่ะกูอยากตายด้วยโควิดนะคะ และคนที่ออกมาเชิญชวนนะคะกรุณาไปฉีดให้ดูก่อนนะฉีดให้ครบ2โดสด้วยก็ดีนะก่อนที่จะให้คนอื่นไปฉีดถ้าประชาชนเขาไม่มั่นใจมันเป็นสิทธิ์ของประชาชนนะคะเพราะว่าไม่มีปัญญาหาวัคซีนทางเลือกให้กับประชาชนแล้วนะคะจะบังคับให้ประชาชนฉีดไม่ได้นะคะวอนนะคะขอทุกฝ่ายนะคะที่จะออกมาฉีดเถอะฉีดเถอะนะคะไปมึงไปฉีดก่อนนะ อันนี้คุณหนุ่มไม่เข้าข้างฝ่ายไหนนะจ๊ะ อ่ะ ช่องท็อปนิวส์ อ่ะมาอ่านสื่อนี้เหมือนกันนะคะช่องท็อปนิวส์สื่อส้นตีนนะโดยเฉพาะอีปองอ่านข่าวแขวะอาแมนด้านะคะ แล้วก็บูลลี่ชุดไทยบูลลี่ชุดไทยชุดปรากัดนะว่าหัวเป็นหัวปลาหม้อไฟ คือโอ้โหมันวิจารณ์มากมายกูก็ไม่เข้าใจมึงจะวิจารณ์ทำส้นตีนอะไรจ๊ะฮะอีสัตว์ฮะ คือมึงนี่เห็นเขาคือจริงๆอแมนด้าเขาก็ไม่ได้คิดต่างอะไรมากมายเขาแค่มีจุดยืนบางจุดนะมึงนี่เล่นเอาซะเหมือนกับเขาไปเคยไปถีบเบ้าหน้าครอบครัวมึงหรือถีบเบ้าหน้ามึงอย่างนั้นอย่างนี้นะคือ เขาดีไซน์มาแบบนี้นะจ๊ะหัวปลามันจะให้ไปอยู่ตรงไหนอยู่หัวมึงเหรอฮะหรืออยู่ตูดฮะหัวมันก็อยู่ด้านหน้านะมึงจะให้อยู่ไหนอยู่ตีนฮะ หัวปลามันอยู่ตรงนั้นก็ยังดีกว่าหัวควยไปอยู่หัวมึงนะเว้ยฮะตอนนี้เข้าใจไหมนะโอ้โหอีส้นตีน แม่งช่องนี้แม่งไร้จรรยาบรรณบ้างนะ อ่านข่าวถ้ามึงจะอ่านข่าวแบบนี้นะมึงมาเปิดเพจบุคคลธรรมดาแบบกูเนี่ยแล้วก็อ่านเอาที่มึงสบายใจนะคะอย่างน้อยเนี่ยเขาจะไม่ว่ามึงเลยว่าจรรยาบรรณนักข่าวนะเพราะว่าอย่างกูนี่ก็แบบเอาที่สบายใจเพราะมันเป็นเพจของกูนะกูไม่ใช่นักข่าวนะกูจะอ่านให้เพื่อนๆฟังและอ่านในแบบของกูนะถ้ามึงจะอ่านอย่างนี้มึงอยากบอกว่าตัวเองเป็นนักข่าวแล้วเปิดช่องข่าวช่อง สื่อนะจ๊ะถ้ามึงจะอ่านแบบนี้มึงหนักกว่ากูอีกนี่กูอ่านยังมีจรรยาบรรณมากกว่ามึงเยอะเลยกูแนะนำนะคะมึงไปเปิดเพจส่วนตัวนะจ๊ะแล้วก็มึงเอาเต็มที่เลยไม่ต้องเรียกตัวเองว่านักข่าวนะเพราะมึงไม่มีจรรยาบรรณและไม่คู่ควรนะจ๊ะ กูมีแค่นี้ โอเคหมดวันนี้ไม่มีเยอะเจอกันจ้า